วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร แอดมาค่ะทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มาแอดด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วย อย่าช้าเร็วๆ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวัสดีสวีดาสวัสดีกับทุกคนด้วยนะคะอ่ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิมในช่วงเช้าๆเจโซบางบ่อกับในรอบของผู้พันกอล์ฟนะคะในช่วงของ Lucky Time ในกลุ่ม Lucky Game by We Ranger อ้ยะ ภาษาอังกฤษคล่องเหลือเกินนะ <laughs> อ่ะตอนนี้สมาชิกในกลุ่มนะคะอยู่ที่1416แล้วนะโยจะไป15เมื่อวาน13นะคะวันนี้ไวมากนะโอเคกับในรอบผู้พันกอล์ฟนะคะในช่วงของ Lucky Time นะคะผู้พันแจ้งมาทั้งหมด มีโจ๊กเกอร์4เกมด้วยกันมีบอสหนวดดำนะแปะแมวมูหลานแล้วก็มีของ PG ด้วยกัน4เกมนะคะอ่ะเนโกะจัมนะติ่มซำหนูแล้วก็อาแปะไข่เช่นนะอ่ะรอบนี้เราจะมากันแบบกรุบกริบหาทุนเพื่อจะไปสานต่อในรอบต่อไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าในรอบของผู้พันกอล์ฟนะคะของในช่วง Lucky Time เราจะทำกำไรกันได้อย่างใจหวังไหมโอเคก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีแม่ด้วยทั้งช่องหลักช่อง อะไรวะช่อง V2 ทำช่องเองลืมนะช่อง V2 V3 นะคะเป็นช่องสำรองนะให้ไปกดซับกันด้วยนะคะฝากด้วยนะ please เพื่อเพิ่มความอรรถรสและความอิจฉาให้กับพวกยูทุกคนนะโยโอเคถ้าพร้อมกันแล้ว understand กันแล้วก็ไปกันเลย อ่ะก็มาอยู่กันหน้าเกมมาแปะนะคะในกับการแจ้งช่วงแรกของผู้พันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ซื้อทิ้งกันสักหนึ่งรอบพาทุนมา 2,500 เอาแบบรอบนี้ขอแบบกรุบกริบกรุบกริบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเหลากันในรอบต่อไปนะคะ <coughs> ไหนอยู่14ยังไงลูก ล่าง3บน1วันนี้ยังไงยังเป็นประโยชน์อยู่นะคะของสูตรของเฮียริสนะ ยังไงลูก เลย12 16ต้องมาแล้วยังไงลูก โอ้ย ไอ้จัดไปดีเมย์โอ้ย18นะคะ ข้างบน14ยังไงลูก ยังไงลูกอ้าวหวานปากหวานแมวนะแบบนี้นะ20ตันตันไปหมดปัญหา ยังไงข้างบน16ถึงไหมถึง18ลูก โอ้ย what the fuck เปียด อ่ะปรับ bet กันมานะครับซื้อทิ้งไปหนึ่งรอบแล้วก็ได้ทิ้งจริงๆนะ ปรับ bet กันที่20 บาท โอเค ซื้อต่อเลยนะคะไม่รอช้า ช่วงนี้ติดเฮียๆนะมาซื้อ free spin กัน รู้สึกว่ามันเข้าง่ายดีนะคะซื้อฟรีนะ ปรับปรุงมารอบใหม่นะครับสมาชิกบอกว่า สายปั่นกำลังดีอ่ะสลับกับกระโดด bet นะ เดี๋ยวเราไปค่อยไปลองกันในรอบต่อไปนะคะ ยังไงลูกคูณ10ได้อยู่ ยังไง ต้องมาแล้วยังไงลูก คูณ12ไปดิ14ตามมาเลยค่ะติดวูด อ่ะ16ยังไงคะ ยังไงลูกไหลไหมลูก18ต่อโอ้โหหวานหมูอีกแล้วนะแบบนี้นะ เอามือลูบที่ปากนะเช็ดน้ำลาย <laughs> ตันไปหมดปัญหานะคะ เต็ม18ยังไงยังไงยังไง ตันไปดิ20ซุย20คูณ20เรามาดูว่าเราจะแตกหมื่นกันไหม <laughs> กลับมาเอากรุบกริบนะ เอากรุบกริบก็พอนะคะ ยังไงลูก โอ้ยอย่างเงียบ รอบที่4หมุนที่5หมุนที่6โอ้ยเหยียดเปียดอย่างเงียบ7หมุนแล้วนะคะยังไม่จ่ายเลยนะ8หมุน ยังไงลูกโอ้ยเพิ่งจะมานะ ยังไง K12 ไม่มานะคะ แตกน้อยนิดเหลือเกินนะ ก้อนแรกได้กันที่800นะคะ ซื้อไป 1,000 อ่ะ ยังไงลูก โอ้ยน้อยนิดเหลือเกินเธอถ้าแบบนี้สันนิษฐานเลยนะคะการหมุนตันเป็นอันไม่จ่ายนะ ดูให้ออกนะคะ เห็นไหมเราได้แบบน้อยนิด ได้แบบน้อยนิดนะ โอ้ย20รอบมันไม่จ่ายสักกี่รอบแล้วเนี่ย ได้อยู่ ยังไงลูก อีกนิดนึงช่อง 3A A ลงมายังไงไม่มานะคะเย็ดเปียด แม่ รอบที่2เรากำไรอยู่ที่1520นะคะตอนนี้ นี่ถ้ามันไม่มาเลยก็คือขาดทุนอีกแล้วนะอยู่ได้อยู่ไวมา2ตัวควบคู่ไปคิวช่อง3ยังไง โอ้ยไม่มานะคะ น้อยเหลือเกินนะ น้อยเหลือเกินนะ อ่ะ ถ้ามาแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าเอากำไรสัก1เท่าก็พอนะ <laughs> ไม่รู้จะถึงไหมเนาะ เอ้ยโอเครอบ2เราแตกกันที่2960นะคะรอบแรกเราทิ้งกันจริงๆรอบ2กำไรมาแล้วอ่ะ มาเบ็ดไปที่40โอ้ยหมุนนานเหลือเกินนี่เมย์โอ้ย เมื่อไหร่จะหยุด ทำไมไม่ออกในฟรี ประทัดนะคะ ยังไงประทัดแถวแรกลูก โอ้ยไม่มาอีกนิดนึงยังไง ประทัด โอ้ยไม่เข้าอ่ะ มาซื้อฟรีแบบโหดๆนะคะเอากรุบกริบเป็นทุนไปรอบไป <laughs> เล่นในรอบต่อไปนะอ่ะกำไรมาแล้ว ซื้อกันไปที่ bet 40นะคะ 2,000 หมุนสักนิดนึงยังไงลูกได้อยู่12ยังไงมาไหมไหลไปลูกไหลไปเอ้ยได้อยู่14ต่อนะคะล่าง3ล่าง3ล่าง3 16 18ยังไงลูกนิดนึงอย่าตกได้อยู่โอ้ยสวยๆใสๆนะคะ20 20ไม่ค่อยจ่ายนั้นไป88ได้อยู่นะ นิดๆหน่อยๆนะคะ216นิดหน่อยจริงๆยังไงลูก โอ้ยหมุนน้อยนะหมุนน้อยยังไงเน้นคูณไว้ เน้นคูณไว้ยังไงไม่จ่ายนะคะ ไม่จ่ายนะ ก็นิดหน่อยอ่ะ เธอน่าจะขาดทุนกันรอบนี้โอ้ยได้อยู่ยังไงลูกต่อไหม ได้ค่ะยังไงลูกโอ้ยฉาบฉาบชิงชิงชับชับ อ่ะกำไรกันกำไรมาตอนนี้อยู่ที่1168รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์จัดไปดีเมย์โอ้ย น้อยนิดแต่ก็ให้นะคะ เห็นไหมหมุน8รอบเองนะ ได้ไล่ๆกันเลย อ่ะพอใจแล้ว ได้ก็ถือว่าเกินครึ่งนะคะเกินครึ่งเกินครึ่งเกินไปเลยนะโอเคใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอีเมลด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องสำรองนะยู V2 V3 รวมถึงช่องหลักด้วยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่าจะมาด้วยเกมอะไรของค่าย PG ไปแล้วนะทุกคน